โอเคความร้อน ปกติ นี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อ้าวติดเครื่อง ประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวทดสอบดูว่า หลังจากเราเสร็จประเก็นสแตนดาร์ดน้ำเป็นดันไหมครับอ้าว ติดแล้ว นะครับน้ำนิ่ง นะครับน้ำไม่มีดันไม่มีฟองอากาศนะครับ ทดสอบดูก่อน เดี๋ยวไปลองวิ่งดู ไปไปวิ่งกันถอย ไปวิ่งทดสอบดูนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ท่อน้ำจะแข็ง ไม่นิ่มนะครับ ท่อน้ำบวมเป่งเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ได้ท่อน้ำจะปกติ เดี๋ยวไปวิ่งดูท่อน้ำจะนิ่ม นะครับ ไปวิ่งดูก่อน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการวิ่งทดสอบอยู่นะครับ ความเร็วมองไม่เห็นนะความเร็วประมาณ ถนนยังไม่ได้ครับวิ่งได้แค่ร้อย โค้งโค้งเยอะ นี่นะครับ ขับทดสอบ อ้าวขับมา เดินมาเลย โอ้มาพิสูจน์ดูนะครับว่า น้ำท่อน้ำ จะดันไหมจะแข็งไหมโอเค เปิดฝาโปร่ง คอนเทนเนอร์ เปิดฝาโปร่งเลย นะครับ อ่ะท่อน้ำเป็นไงจับดูดิ ร้อนร้อนแต่นิ่มนะครับ ท่อน้ำนิ่มแต่ถ้าใช้ไม่ได้ท่อน้ำจะบวมเป่งเลยนะครับ ใช้ได้โอเค ผ่านนะครับวันนี้ อ่ะเรามาดูเกมร้อนกันนะครับ หลังจากไปวิ่งทดสอบมาแล้วนะครับ โอเคความร้อน ปกติ นี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อืมทุกอย่างที่ได้ยินเสียงคือเสียง ไอเซ็นเซอร์ ระยะนะครับระยะมันเลยดังนะครับ จบแล้วครับ ไม่ขึ้นนะครับ